You are listening to the Library Podcast.
สวัสดีคุณผู้ฟังกันอีกครั้งนะครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Library Podcast กันอีกเช่นเคยครับ ใน episode นี้ผมนำหนังสือเล่มหนึ่งครับเกี่ยวกับเรื่องของ FAILOSOPHY หรือปรัชญาของความล้มเหลว ใน episode นี้เราจะมาพูดถึงเรื่องนี้กัน ผมชอบตรงที่คุณอลิซาเบธเดย์เขาได้นำประสบการณ์การล้มเหลวของคนที่ประสบความสำเร็จมาต่อยอดให้พวกเราได้เข้าใจว่า จริง ๆ แล้วความล้มเหลว มันเป็นอะไรที่เราต้องกลัวขนาดนั้นหรือเปล่า ถ้าคุณผู้ฟังจำ podcast หนึ่งที่ผมทำได้เกี่ยวกับเรื่องของความเครียดที่คุณอยากรู้จักของคุณเคลลี่แมคโกนิกัลคุณจะเข้าใจว่าความเครียดหรือความล้มเหลว มันไม่น่ากลัวเท่ามุมมองที่คุณมีต่อความเครียดหรือความล้มเหลว ถ้าคุณมีมุมมองต่อความล้มเหลวว่ามันเป็นอุปสรรคต่อชีวิต มันเป็นกำแพงที่จะทำให้คุณไม่ประสบความสำเร็จ คุณก็จะเจออย่างที่คุณมองครับ แต่ในทางกลับกันถ้าคุณมองว่าความล้มเหลว คือบันไดที่จะทำให้คุณต่อยอดไปสู่ความสำเร็จ เป็นประสบการณ์ที่จะทำให้คุณได้เรียนรู้จากเรื่องราวที่ผ่านมา คุณจะเป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้น คุณจะเป็นคนที่เก่งขึ้น และคุณก็จะใช้ความล้มเหลวนั่นแหละ เป็นบันไดต่อยอดสู่ความสำเร็จ ขออภัยนะครับที่วันนี้เสียงอาจจะดูค่อนข้างติดขัดนิดนึง เพราะว่าผมเพิ่งหายจากไข้หวัด ก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนค่อนข้างบ่อยก็ขอให้คุณผู้ฟังดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ และก็ขอขอบคุณสำนักพิมพ์อมรินทร์ที่สนับสนุนหนังสือดีๆให้นะครับ ผมชอบคำนำนำหนึ่งที่เขาให้มาครับเขาบอกว่าไม่ว่าใครก็เคย fail กันทั้งนั้น fail ในที่นี้ครับหมายถึงความล้มเหลวความผิดพลาดหรืออะไรก็ตามแต่ในทำนองนั้น แต่จุดพลิกผันของความล้มเหลวอย่างที่ผมได้บอกมันอยู่ตรงที่ คุณจะเป็นคนประเภทไหน ระหว่างมองความผิดพลาดนั้นเป็นตาบาปแห่งความพ่ายแพ้ และผลักตัวเองสู่หุบเหวแห่งความตกต่ำหรือคุณจะใช้ความผิดพลาดเป็นบทเรียนครั้งสำคัญ และไต่บันไดไปสู่ความสำเร็จพูดง่ายๆก็คือคุณก็จะมี mindset สองแบบเวลาเจอกับความล้มเหลว ที่สำคัญคือคุณตัดสินใจเลือกได้ว่าคุณจะมี mindset แบบไหน แต่มีสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่ผมอยากจะบอกก็คือ ทุกๆคนที่ประสบความสำเร็จที่คุณอลิซาเบธเดย์ได้ไปสัมภาษณ์ ก่อนพวกเขาจะเล่าถึงความล้มเหลว มันมีจุดร่วมกันอย่างหนึ่งของแขกรับเชิญครับ พวกเขาต่างยอมรับความผิดพลาดที่เกิดขึ้น เขาไม่หวั่นเกรง เขากล้าที่จะรับมือกับปัญหา และเปลี่ยนชัยชนะที่สร้างแรงบันดาลใจให้คนทั่วโลก แล้ววันหนึ่งถ้าเกิดคุณต้องไปเล่าเรื่องให้ใครสักคนฟัง คุณจะกลายเป็นคนที่โดดเด่นมากหากคุณมีความล้มเหลวที่คุณเคยก้าวผ่านความล้มเหลวนั้นมาได้ หนังสือเล่มนี้ครับจะให้หลักการล้มเหลวอย่างสวยงามเจ็ดประการครับจะให้คุณเลิกนิสัยไม่กล้าลงมือทำอะไรสักอย่างเพราะกลัวความพ่ายแพ้ หรือถ้ามันเกิดความผิดพลาดขึ้นจริง ๆ และแน่นอนมันมักจะเกิดขึ้น คุณก็กล้าที่จะโอบกอดความล้มเหลว คุณจะเฝ้าสังเกตมัน และที่สำคัญ คุณจะใช้ประโยชน์จากมันได้ และเช่นเคยครับหากคุณผู้ฟังอยากได้เนื้อหาจากหนังสือ FAILOSOPHY ครบถ้วนครับ คุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือเล่มนี้ได้จาก The Library Shop นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นี้ไว้ให้ข้างล่าง ในบทแรกครับคุณอลิซาเบธเดย์เขาได้บอกไว้ว่าตัวเขาเนี่ยก็ได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์คนที่เจอความล้มเหลวคนที่เป็นมีชื่อเสียง คนที่เขาได้คุยด้วยเขามักจะมีปัญหาครอบครัว ปัญหาสุขภาพจิตและความเศร้าโศก ที่พวกเขาต้องต่อสู้ดิ้นรนหลังจากการสูญเสียครั้งใหญ่ ความล้มเหลวทั้งหมดเป็นส่วนสำคัญในชีวิต ผมอยากจะถามคุณผู้ฟังว่ามีหลายครั้งไหมที่คุณเองก็สามารถนึกย้อนกลับไปได้ คุณจะนึกถึงความล้มเหลวก่อน ความล้มเหลวที่คุณก้าวผ่านมาได้ มักจะเป็นประสบการณ์ที่คุณนึกถึงเสมอ มันมักจะเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโต ชีวิตมันคือพื้นผิวครับ การได้สัมผัสกับทุกแง่มุมของการดำรงอยู่ไม่ว่าจะดีหรือร้าย ความล้มเหลวเหล่านั้นอาจจะช่วยคุณชื่นชมชีวิตได้เต็มที่มากขึ้น ผมชอบประโยคนึงที่คุณอลิซาเบธเขาได้เขียนไว้ก็คือ ยิ่งมืดมิดดวงดาวก็ยิ่งสว่าง แต่ก่อนอื่นสิ่งที่คุณอลิซาเบธอยากจะบอกก็คือ ไม่ว่าในตอนนี้คุณจะเจอความล้มเหลวหรือความผิดพลาดอะไรก็ตาม โอบกอดมันไว้ก่อนครับ ก่อนที่คุณจะลงมือแก้ปัญหาคุณต้องยอมรับโอบกอดมันไว้ ถ้าคุณเรียนรู้อดีตตัวเองและตั้งคำถามว่าเหตุการณ์เหล่านี้ พยายามจะสอนอะไร คุณก็จะไม่ทำซ้ำ การโอบรับความล้มเหลวคือการโอบกอดการเจริญเติบโต เราทุกคนล้วนเจอกับความล้มเหลว ผมเชื่อว่าในยุคนี้เรามักจะเห็นคนที่ดูมีไลฟ์สไตล์ที่หรูหรา ดูมีไลฟ์สไตล์ที่ดีกว่าเรา แต่ผมเชื่อว่าจริงๆแล้วเขาก็มีปัญหาบางอย่าง ที่เขาไม่สามารถเผยแพร่คนอื่นรู้ได้ หรือแม้กระทั่งตัวผมเองตัวผมก็มีความผิดพลาด มีความล้มเหลวที่อยากจะจัดการ แต่ผมรู้สึกทุกครั้งว่าความล้มเหลวเหล่านั้น มันมีบทเรียนบางอย่าง ที่คุณจะต้องถอดบทเรียนมันมาให้ได้ เพราะถ้าคุณทำไม่ได้ คุณก็จะไม่เติบโตขึ้น ถึงตอนนี้คุณผู้ฟังบางคนก็อาจจะมีคำถามว่า และความล้มเหลวนั้นมันอาจจะเป็นการสูญเสียที่ไม่ว่าใครก็ไม่สามารถรับได้ แล้วเราจะรู้สึกดีได้ทันทีเลยหรือเปล่า คุณอลิซาเบธเขาบอกไว้ดีครับ เขาบอกไว้ว่าความล้มเหลวบางอย่างสร้างความบอบช้ำทางจิตใจมากกว่าอย่างอื่น ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องลบภาพความล้มเหลวเหล่านั้น เราไม่จำเป็นต้องล้มแล้วลุกขึ้นยิ้มสู้ได้ในทันทีในทุกช่วงเวลาที่เกิดขึ้น เราจำเป็นต้องมีช่วงเวลาแห่งความโศกเศร้า คุณต้องให้เวลากับกระบวนการนั้นตามที่ต้องการก่อนทำอย่างอื่น พูดง่ายๆก็คือคุณไม่จำเป็นต้องรู้สึกดีทันที ไม่มีความล้มเหลวในเรื่องของความล้มเหลวครับ ที่สำคัญคือคุณต้องรู้ว่าความทุกข์มันไม่มีลำดับชั้น หากคุณรู้สึกเจ็บปวด คุณก็แค่ปล่อยให้ความเจ็บปวดทำหน้าที่ของมันไป ทีนี้เรามาดูส่วนแรกที่คุณอลิซาเบธเขาอยากจะบอกครับ เขาอยากจะบอกเราว่าความล้มเหลวคืออะไร เรามาตอบคำถามนี้ดีกว่าครับคุณผู้ฟังว่าความล้มเหลวคืออะไร ผมว่ามันเป็นคำถามที่ดีเพราะว่าเราก็ไม่เคยนิยามกับคำคำนี้ หรือบางทีเราไม่อยากจะเจอกับคำคำนี้ด้วยซ้ำแต่ถ้าถามถึงคำจำกัดความที่คิดได้ก็คือ ความล้มเหลวจะเกิดเมื่อบางอย่างไม่เป็นไปตามแผน เมื่อคุณวางแผนอะไรไว้ก็ตาม แล้วมันเกิดผิดพลาด มันไม่เป็นไปตามแผน แบบนั้นเรียกว่าล้มเหลวหรือเปล่า และคำถามที่สำคัญกว่าก็คือ แล้วความล้มเหลวนั้นมาจากไหนใครเป็นคนบัญญัติ เขาอาจจะมาจากพ่อแม่ที่ชอบวิพากษ์วิจารณ์มากเกินไป หรือคนที่คุณสนิทแต่ชอบตัดสินคุณหรือเปล่า เป็นเงื่อนไขทางสังคมที่ทำให้เชื่อว่าตัวเองไม่ได้อยู่ในจุดที่ถูกต้องหรือเปล่า แบบนี้เรียกว่าความล้มเหลวหรือไม่ หรือแม้กระทั่งอาจจะเป็นเสียงที่วิพากษ์วิจารณ์ตัวตนภายในของคุณเอง ทีนี้เราจะเห็นว่าจริงๆแล้วความล้มเหลวมันไม่ได้มีความหมายที่ตายตัวขนาดนั้น ซึ่งจริงๆแล้วเราอาจจะไม่ต้องให้ความสำคัญกับความล้มเหลวขนาดนั้น แต่คุณต้องให้ความสำคัญกับมุมมองที่คุณมีต่อความล้มเหลวต่างหาก และนี่แหละครับคือแก่นแท้ของหนังสือเล่มนี้ที่ผมชอบ เรามาดูกันว่าบทบัญญัติ เจ็ด ประการที่ผมได้พูดไปตอนแรกว่า มุมมองที่คุณควรมีต่อความล้มเหลวทั้ง เจ็ด ข้อนี้มีอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่งครับ ความล้มเหลว ก็แค่นั้นแหละ ความล้มเหลวก็เป็นเพียงแค่ความล้มเหลว ความสำคัญหนึ่งของความล้มเหลวที่เราควรจะรู้ไว้ก็คือ ความล้มเหลวเปรียบเสมือนกับออกซิเจนครับ คุณจะต้องใช้ความล้มเหลว คุณจะต้องมีความล้มเหลวอยู่ในชีวิต หากออกซิเจนเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้คุณมีชีวิต ความล้มเหลวก็เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้คุณก้าวไปสู่ความสำเร็จ ความล้มเหลวจะสร้างโอกาสที่จะเรียนรู้ ถ้าคุณเปิดใจยอมรับ คุณต้องทำพลาดเพื่อที่จะได้แก้ปัญหาเสียก่อน ซึ่งผมชอบตรงนี้ครับที่คุณอลิซาเบธเขาบอกไว้ว่า ไม่มีสิ่งใดที่ป้องกันคุณจากความล้มเหลวได้ตลอด หากคุณปฏิเสธความล้มเหลว มันก็ไม่ต่างจากการที่คุณขอให้ตัวเองไม่มีออกซิเจนหายใจ และที่สำคัญคือความล้มเหลวไม่ควรเกิดขึ้นจากการตัดสินหรือคำพูดจากคนอื่น เพราะนี่เป็นประสบการณ์ส่วนตัวของคุณ คุณควรอยู่ให้ห่างจากการตัดสินของคนอื่นให้มากที่สุด ผมเชื่อเลยว่ามีประสบการณ์หลายครั้งที่เราอาจจะล้มเหลวเรื่องใดเรื่องหนึ่ง แต่สิ่งที่ทำให้เรารู้สึกแย่จริงๆ คือคำพูดหรือคำวิพากษ์วิจารณ์จากคนอื่น คุณรู้ดีว่าความล้มเหลวนั้น คุณเป็นคนอยากที่จะลงมือทำ แต่พอคุณเจอคำวิพากษ์วิจารณ์คุณรู้สึกแย่ คุณไม่กล้าที่จะถูกเกลียด คุณกลัวว่าคนรอบข้างจะมองว่าคุณไม่ฉลาด ซึ่งผมว่านี่เป็นกับดักหนึ่งที่เราจะต้องหลุดออกมาให้ได้ เพราะผมเป็นคนหนึ่งครับที่เวลาอยากจะทำอะไรใหม่ๆ จริงๆแล้วผมไม่ได้กลัวความล้มเหลว ผมกลัว feedback ครับ ผมกลัวคำวิพากษ์วิจารณ์จากคนอื่น สุดท้ายมันทำให้ผมไม่กล้าลงมือทำอะไรเลย แต่พอเริ่มลงมือทำไปเรื่อยๆ เริ่มเห็นผลลัพธ์ไปเรื่อยๆ ผมเริ่มรู้สึกว่าจริงๆแล้ว ผมแค่กลัวไปเอง การกังวลว่าทุกอย่างจะผิดพลาดหรือไม่มันก็ไม่มีประโยชน์เลย ควรคิดแค่ว่าคุณทำได้แค่ทำสิ่งที่คิดว่าดีที่สุด แล้วมาดูกันว่าสุดท้ายผลลัพธ์แบบไหนมันจะเกิดขึ้น ความล้มเหลวเป็นเพียงส่วนหนึ่งของกระบวนการเพื่อให้คุณไปถึงจุดที่คุณต้องการ หากคุณไปถามนักปราชญ์ว่าเวลาเจอความล้มเหลว เราควรจะตั้งตัวอย่างไร คนเหล่านั้นครับมักจะตอบว่าคุณควรสังเกตแต่ไม่เอาอารมณ์ไปยึดติดกับสิ่งเหล่านั้น ถ้าเอาอารมณ์หรือความคาดหวังไปยึดติดกับมัน คุณก็จะนึกถึงสิ่งนั้นว่า คุณคาดหวังจะเกิดสิ่งที่ยอดเยี่ยมแต่มันไม่เป็นเช่นนั้น คุณก็จะรู้สึกว่าตัวเองล้มเหลว แต่ในทางกลับกัน ถ้าคุณแค่รู้ว่ามันเกิดขึ้น แต่คุณไม่ได้ไปจดจ่ออยู่กับความล้มเหลวนั้น คือคุณมองตัวเองอย่างเป็นกลาง คุณไม่ได้ตัดสิน พูดง่ายๆมันอาจจะเป็นการทำสมาธิก็ได้ครับ ดังนั้นในหัวข้อนี้ครับ แทนที่คุณจะทรมานกับความล้มเหลว คุณทำให้มันเรียบง่ายอย่างการสังเกตได้ ซึ่งเป็นรูปแบบหนึ่งของการทำสมาธิ เรามาดูกฎข้อที่สองครับ คุณไม่ใช่ความคิดที่แย่ที่สุดของตัวเอง ในข้อนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายให้คุณได้ฟัง เวลาเราเจอกับปัญหาหรือเจอกับความสูญเสียเรามักจะคิดถึงแง่ร้ายโดยเฉพาะเรื่องที่มันเลวร้ายสุดๆ อาจจะเป็น worst case scenario ในบางครั้ง แต่จริงๆแล้วเหตุการณ์ส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้น มันมักจะไม่ได้เกิดไปในทิศทางที่แย่ที่สุด โดยเฉพาะช่วงเวลาที่เรากำลังกลัวหรือกังวลกับอะไรบางอย่างที่ยังไม่เกิดขึ้น พวกเราทุกคนอาจจะเป็นคนหนึ่งครับที่เคยคิดว่าความสำเร็จภายนอกมันสำคัญ อาจจะเป็นการได้คะแนนสอบดี หรือการได้เลื่อนตำแหน่งได้ทำหน้าที่การงานที่ดี เรามักจะเชื่อว่าวิธีนี้จะช่วยให้เราพิสูจน์ว่าตัวเราคู่ควรกับความรักและการยอมรับ แต่คำถามก็คือ สิ่งเหล่านี้ทำให้เรามีคุณค่ามากขึ้นจริงหรือเปล่า มันจะดีจริงๆหรือเปล่าที่เราเชื่อว่าถ้าทุกคนชอบเรา มันก็จะมีเหตุผลที่จะให้เราชอบตัวเอง แต่ในทางกลับกัน ถ้าทุกคนไม่ได้ชอบเรา เราก็จะไม่ชอบตัวเองเช่นกันหรือเปล่า แนวคิดนี้มันเหมาะสมหรือไม่ แต่สิ่งหนึ่งที่คุณอลิซาเบธได้เรียนรู้จากคนที่เข้ามาสัมภาษณ์ใน podcast ครับ เขาได้บอกไว้ว่า จริงๆแล้วสิ่งเหล่านั้นที่เป็นความสำเร็จภายนอก มันเป็นเรื่องชั่วคราว ทั้งหมดครับ มันจะไม่ปกป้องคุณจากความโศกเศร้า มันไม่เคยปกป้องคุณจากการสูญเสีย คุณไม่ได้ถูกปกป้องจากความล้มเหลวที่คุณพยายามหลีกเลี่ยง และที่สำคัญคือการที่เราไล่ทำเรื่องฉลาดๆเพื่อให้คนอื่นมายอมรับในตัวเรา มันเป็นการตอบสนองภายนอก แต่ไม่ได้ตอบสนองภายในครับ ถึงจะไม่ประสบความสำเร็จภายนอกอีกเลย จริงๆแล้วคุณก็ยังมีตัวตน แต่เมื่อใดก็ตามที่คุณเชื่อว่าคุณจะตอบสนองสิ่งที่อยู่ภายในของคุณก่อน ซึ่งเป็นภาพสะท้อนที่กลับมาหาคุณจากความต้องการและความคาดหวังของโลกภายนอก พูดง่ายๆก็คือ คุณจะไม่ได้สนใจต่อโลกภายนอกแล้ว คุณจะให้ความสำคัญกับโลกภายในของตัวเอง คุณจะไม่เมินเฉยกับเสียงที่อยู่ในหัวของคุณ เท่านี้แหละครับ คุณจะเหลือแต่ตัวตนภายในที่คุณไม่ได้ต้องการสิ่งใดเป็นพิเศษ แค่คุณมีอยู่ มันก็เพียงพอแล้ว และผู้เขียนครับคุณอลิซาเบธเขายังได้บอกไว้ว่า เมื่อคุณสามารถตอบสนองตัวเองจากภายในได้ก่อนแล้ว การมีอยู่จะเชื่อมโยงคุณกับคนอื่นได้ง่าย คุณจะไม่ต้องปิดบังตัวเองจากการพยายามที่จะดีขึ้น เพื่อให้คนอื่นมายอมรับ คุณจะไม่เสแสร้ง มันคือตัวตนของคุณ สอดคล้องและเปลี่ยนไปด้วยคุณธรรม จริงๆผมชอบประโยคนี้ครับ เพราะผมรู้สึกเลยว่าในช่วงเวลาที่เราได้เป็นตัวของตัวเอง เราไม่ได้สนใจด้วยซ้ำว่าคนอื่นจะมองเราอย่างไร แต่เรารู้ว่าเราเห็นคุณค่าในตัวเอง เราเคารพตัวตนของตัวเอง และผมอยากให้คุณผู้ฟังทุกคนได้เจอกับความรู้สึกนี้มันเป็นความรู้สึกที่พิเศษมาก เรามาถึงบทเรียนข้อที่สามของความล้มเหลวครับ เกือบทุกคนรู้สึกว่าตัวเองล้มเหลวในช่วงวัยยี่สิบ ผมไม่แน่ใจว่าคุณผู้ฟังหลายคนเป็นหรือเปล่าที่พอรู้สึกเข้าช่วง ยี่สิบ สามสิบ จะเริ่มรู้สึกว่าเราเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเยอะ เราเริ่มรู้สึกว่าเราอยากมีแบบนั้น พอเราไม่มีเราก็รู้สึกตามโลกไม่ทัน เรารู้สึกล้มเหลว ซึ่งจริงๆผมเองก็เคยรู้สึกแบบนั้น แต่เราจะมาดูกันว่าแล้วทำไมเราถึงมักจะเปรียบเทียบตัวเองและเราจะรับมือกับความรู้สึกเหล่านั้นอย่างไร คุณอลิซาเบธครับเขาได้บอกไว้เป็นบริบทหนึ่งว่าจริงๆแล้วช่วงอายุ ยี่สิบ หรือช่วง สามสิบ มักจะเป็นช่วงเวลาที่คุณอยากจะค้นหาตัวเอง แต่คุณจะรู้สึกเป็นทุกข์มากถ้าคุณหาตัวเองไม่เจอ ผมมีคนหลายคนครับที่เป็นคนรอบข้างผมเองแล้วไม่สามารถหาตัวเองเจอไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไร แล้วมันทำให้เขาเครียด มันทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่ประสบความสำเร็จ เขารู้สึกล้มเหลว แต่ตัวผมเองก็มักจะรับฟังก่อน และให้คำแนะนำไปว่า จริงๆแล้วในช่วงอายุนี้คุณทำอะไรได้เป็นล้านอย่าง คุณสามารถจะไปล้มเหลว คุณจะไปสำเร็จในเรื่องอะไรก็ได้ ตอนอายุ ยี่สิบ ปีคุณควรลองทำอะไรให้มากที่สุด โดยเฉพาะสิ่งที่ไม่ถนัด เพื่อดูว่ามีอะไรเล็กๆน้อยๆแสนยอดเยี่ยมที่ดึงออกมาจากประสบการณ์ที่คุณเคยมีได้บ้างหรือเปล่า แต่ในความเป็นจริงในตอนนี้สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นก็คือโซเชียลมีเดียอาจจะทำให้คุณรู้สึกไม่พอครับ แม้ว่าโซเชียลมีเดียจะมีวิธีใหม่ๆที่ช่วยให้คุณจัดวางภาพลักษณ์ตัวเองทำให้คุณดูดีทำให้คุณดูสมบูรณ์แบบมากขึ้น แต่ความอยากที่จะเปรียบเทียบกับคนอื่น มันก็พุ่งสูงขึ้นตาม ตอนนี้ถูกขยายกว้างมากขึ้นครับสำหรับคนรุ่นใหม่อายุขึ้นต้นด้วยเลขสองอาจจะโตมาในยุคค่าเช่าแพง ตลาดงานมีการแข่งขันสูง และความไม่มั่นคงในระดับโลก อาจจะเป็นวิกฤตสงครามหรือวิกฤตทางการเงิน และที่สำคัญคุณอาจจะเจอกับความคาดหวังอันมหาศาล ไม่ว่าจะเป็นคนรอบข้างหรือคนในครอบครัวของคุณ คุณอาจจะทนกับความรู้สึกเหล่านี้ไม่ไหวครับ แต่สิ่งหนึ่งที่คุณทำได้ก็คือ คุณควรได้ทำเรื่องพวกนี้เป็นการส่วนตัวไม่ว่าคุณอยากจะทำอะไรก็ตาม มีหนึ่งในคำพูดในหนังสือเล่มนี้ที่ผมขอยกมาให้ครับ หากคุณอยากจะเต้น คุณต้องเต้นเหมือนไม่มีใครมองอยู่ ถึงแม้ว่าเราจะรู้สึกว่าความสำเร็จเราจะต้องครอบครองมาให้ได้ตั้งแต่ช่วงอายุ ยี่สิบถึงสามสิบ เราต้องประสบความสำเร็จให้เร็วที่สุด แต่สิ่งหนึ่งที่ผมได้เรียนรู้เลยก็คือ เราต่างมีช่วงเวลาความสำเร็จเป็นของตัวเอง ไม่มีบทบัญญัติครับว่าคุณจะต้องประสบความสำเร็จในช่วง ยี่สิบห้า คุณจะต้องมีบ้านมีรถ หรือมีเงินอิสรภาพทางการเงินก็ตาม คุณอาจจะไปประสบความสำเร็จในช่วงวัย สามสิบ หรือ สี่สิบ หลายคนมีชีวิตที่ดีงามในช่วงนั้นครับ กลายเป็นว่าคนที่บอกว่ายิ่งอายุมากขึ้น เขาก็จะมีอิสรภาพมากขึ้น เพราะเขารู้จักตัวเองดีขึ้น เขาฉลาดมากขึ้น ดังนั้นครับ หากคุณผู้ฟังรู้สึกว่าตัวเองกำลังหลงทางอยู่ในช่วงชีวิตนี้ คุณอาจจะไม่ได้ทำสิ่งที่ควรจะทำ หรือมีคนอื่นที่ประสบความสำเร็จมากกว่าคุณ ดีกว่าคุณ และเก่งกว่าคุณ คุณไม่ได้เป็นคนล้มเหลว คุณไม่ได้เจอประสบการณ์แบบนี้คนเดียว คนส่วนใหญ่ก็รู้สึกแบบนี้ครับ แต่ขอให้คุณได้สัญญากับตัวเองว่า คุณจะผ่านช่วงชีวิตทศวรรษนี้ไปได้ คุณกำลังเรียนรู้บทเรียนอันมีค่าเกี่ยวกับตัวเอง เรามาดูบทเรียนข้อที่สี่จากความล้มเหลว ผมเชื่อว่านี่น่าจะเป็นหนึ่งในสิ่งที่ทำให้เรากังวลกันบ่อยที่สุดก็คือเรื่องของความสัมพันธ์ครับ ในหัวข้อที่สี่ครับ การเลิกราไม่ใช่โศกนาฏกรรม ผมค่อนข้างมั่นใจว่าในชีวิตของพวกเราน่าจะมีบางความสัมพันธ์ที่ครั้งหนึ่งเคยมีความสำคัญกับเรา แต่ในตอนนี้เขาอาจจะไม่ได้อยู่กับเราแล้วด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่ แต่มีบทบัญญัติหนึ่งของนักปรัชญาอารันเชอร์บัตตันเขาได้บอกไว้ว่า ความสัมพันธ์ครั้งสำคัญในชีวิตมันมีความหมายว่า ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์แบบโรแมนติกหรือรักบริสุทธิ์ล้วนเป็นการที่ผู้คนคนหนึ่งมาหาคุณเพื่อสอนบางอย่างในสิ่งที่คุณจำเป็นต้องรู้ เมื่อคุณเรียนรู้บทเรียนเหล่านั้นแล้ว บางครั้งคนคนนั้นอาจจะเดินหน้าต่อไป เขาอาจจะไม่ได้ไปกับคุณ บางครั้งการสูญเสียอาจจะเกิดขึ้นจริง แต่ก็ยังเป็นการเกิดขึ้นที่ถูกต้อง ซึ่งตรงนี้ครับคุณอลิซาเบธเขาก็ได้บอกไว้ว่า จริง ๆ ความสัมพันธ์มันไม่ได้ล้มเหลวเพียงเพราะว่ามันจบลง บางครั้งก็สำเร็จเพราะว่ามันจบลง คุณจะได้รับรู้ความจำเป็นต่อการเติบโต ผมเป็นคนหนึ่งครับที่ครั้งหนึ่งผมเองก็เคยมีความรักเหมือนคนทั่วไป แต่ผมรู้สึกว่าเมื่อผมได้เจอความผิดหวัง เจอความล้มเหลวกับความสัมพันธ์ในตอนนั้น ผมรู้สึกว่าผมเติบโตขึ้นครับ ผมรู้สึกว่าผมวางตัวดีขึ้น รู้ว่าเราควรจะปฏิบัติต่อความสัมพันธ์ในครั้งหน้าอย่างไร หรือหากความสัมพันธ์ในด้านของมิตรภาพ เหตุผลที่เพื่อนคนหนึ่งเข้ามาในชีวิต อาจจะเป็นเพราะว่าเขาเหมาะสมกับช่วงเวลานั้นของคุณ บางครั้งเขาอาจจะทำให้คุณสบายใจ หรือบางครั้งก็อาจจะเกิดความขัดแย้งซึ่งกันและกัน ในช่วงเวลาเหล่านั้นคุณทำหน้าที่อันทดแทนกันและกัน แต่ในบางครั้งคุณก็ไม่สามารถทำแบบนั้นได้ และเมื่อคุณทั้งคู่เติบโตขึ้น อีกคนก็ยังสามารถก้าวต่อไปได้ คนบนโลกนี้ทุกคนมีสิทธิ์ทุกอย่างที่จะปฏิเสธคุณ แต่นั้นไม่ได้หมายความว่าตัวคุณไม่ดีพอ คุณแค่ยังไม่เหมาะกันแค่นั้นเอง ผมมองว่านี่เป็นจุดหนึ่งที่สำคัญครับ เรื่องของความสัมพันธ์ การจากลาการเลิกรากัน การเลิกราเป็นเหมือนบทเรียนเร่งรัดที่ทำให้รู้ว่าจริง ๆ แล้ว เราเป็นใคร เราเหมาะสมแบบไหน มีอะไรที่เราต้องแก้ไข เพราะเมื่อความสัมพันธ์ล้มเหลว เราต้องดูว่าตัวเองมีส่วนในจุดจบของความสัมพันธ์ตรงไหน ผมว่านี่เป็นบทเรียนหนึ่งที่ล้ำค่ามากๆสำหรับชีวิตผมเองด้วย เมื่อพวกเราได้มองย้อนกลับไปในช่วงเวลาที่ล้มเหลวกับความสัมพันธ์ เราอาจจะคิดว่าทำไมเราถึงโง่อย่างนี้ทำไมเราถึงทำแบบนั้น แต่หลังจากนั้นเราก็ได้เรียนรู้และเราก็จะไม่ทำแบบนั้นอีก เพราะความจริงแล้วในการล้มเหลวทุกความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นเหตุผลอะไรก็ตาม ล้วนมีคุณค่าครับ เรามาดูบทเรียนที่ ห้า ของความล้มเหลวครับ ความล้มเหลวคือการเก็บข้อมูล คุณอลิซาเบธเขาได้บอกไว้ว่าหลังจากคุณผ่านความล้มเหลว ถ้าคุณซื่อสัตย์และเห็นจุดที่ทำพลาด คุณเห็นว่าตัวเองล้มเหลวอย่างไร คุณจะแข็งแกร่งขึ้น ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม คุณจะเก่งขึ้น จะเกิดอะไรขึ้นครับ ถ้าพวกเราทุกคนเริ่มมองว่าความล้มเหลว ไม่ได้พาให้เราร่วงลงเหว แต่กลับช่วยให้เราปีนบันไดได้สูงขึ้น หรือก็มองว่าความล้มเหลวเป็นข้อมูลที่ช่วยให้เราก้าวไปต่อได้ ผมว่านี่เป็นหนึ่งในกรอบความคิดแบบ growth mindset ครับ ถ้าคุณผู้ฟังเคยได้ฟังเรื่องของ fix กับ growth mindset ผมเชื่อว่าการที่เรามองความล้มเหลวเป็นการต่อยอด เราจะเติบโตขึ้นครับ คุณอาจจะได้ออกเดทกับใครสักคน แล้วอีกฝ่ายไม่ต้องการให้มีครั้งที่สอง แทนที่คุณจะรู้สึกว่าถูกปฏิเสธ ลองมองว่าเหตุการณ์นั้นเป็นข้อมูลจำเป็นอีกชุดหนึ่งเกี่ยวกับสิ่งที่ไม่ใช่สำหรับตัวคุณดีหรือเปล่า แทนที่คุณจะเกลียดชังตัวเอง คุณก็จะปล่อยให้ความล้มเหลวนั้น มาต่อยอดให้คุณ มาเป็นบทเรียนให้คุณ มาทำให้คุณรู้ว่าสิ่งไหนที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะปรับแก้ หรือสิ่งไหนที่มันไม่เหมาะกับคุณจริงๆ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราจะยกเลิกสิ่งที่ใช้งานไม่ได้เพื่อเข้าใกล้สิ่งที่ใช้ได้ ในบางบริบทเราจึงไม่ควรหลีกเลี่ยงความล้มเหลว แต่กลับกันครับ คุณต้องไล่ล่าความล้มเหลวด้วยซ้ำ คุณจะรู้สึกเป็นอิสระเมื่อคุณเต็มใจจะลองสิ่งที่ไม่ได้ผล และจากบทเรียนข้อนี้ครับ เวลาที่คุณเจอวิกฤต หากคุณขจัดความกลัวและอีโก้ของตัวเอง คุณจะมองเห็นความล้มเหลวชัดเจนขึ้น ความล้มเหลวไม่ใช่สิ่งที่กำหนดตัวตนของคุณ แต่เป็นความรู้ที่ขาดหายไป ความล้มเหลวจะมอบความรู้เหล่านั้นให้กับคุณ และคุณจะค้นพบว่าตัวคุณนั้นคือใครกันแน่ บทเรียนข้อที่หกของความล้มเหลวครับ ไม่มีตัวตนของคุณในอนาคต ตัวผมเองเป็นคนหนึ่งที่ชอบวางแผนอนาคตของตัวเอง ห้า ปี สิบ ปี ผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังหลายคนก็อาจจะทำแบบนี้ครับ เราอาจจะมีความคาดหวังว่าอีก สิบ ปีต่อจากนี้เราจะเป็นใคร เราจะไปประสบความสำเร็จณที่ไหน แต่ปัญหามีอยู่ข้อเดียวครับสำหรับตัวผมเอง แผนมันไม่เคยได้ผลครับ แผนที่ผมตั้งไว้ไม่เคยเป็นไปตามแผนครับ เพราะสาเหตุหนึ่งที่ผมมองเห็นก็คือตัวเราเองเราเปลี่ยนแปลงและเติบโตอยู่ตลอดเวลา วันหนึ่งความชอบความสนใจของเราอาจจะเปลี่ยนแปลงไป จริงๆแล้วการวางแผนเป็นสิ่งสำคัญครับ จะทำให้คุณรู้ว่าจริงๆแล้วคุณอยากจะต้องการอะไรในชีวิต แต่มีอีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะให้เรามีมุมมองต่อแผนของเราไว้ก็คือ แผนของเรามักจะเปลี่ยนแปลงเสมอ พวกเราทุกคนชอบตั้งเป้าหมายในช่วงวันปีใหม่ แต่มันไม่เป็นไรครับ ถ้าหากแผนที่เราตั้งไว้จะต้องมีการเปลี่ยนแปลง หรือบางแผนอาจจะไม่สำเร็จ แต่ขอให้เราแค่ได้ลองมือทำ ได้ลองไปค้นหาตัวเองก่อน เพราะว่าความคาดหวังที่ล้นเกินอาจจะเป็นหัวขโมยความสุขของคุณ ถ้าคุณคาดหวังในตัวเองมากเกินไป อาจจะลงเอยที่การรู้สึกว่าตัวคุณนั้นล้มเหลว มันจะมีความรู้สึกดีๆเกิดขึ้นหรือเปล่า ถ้าเราตั้งความคาดหวังใหม่แล้วบอกกับตัวเองว่า แทนที่คุณจะวิ่งมาราธอน เปลี่ยนเป็นจะตั้งใจวิ่งเวลาที่คุณอยากจะวิ่งหรือเปล่า แทนที่คุณจะวางแผนสำหรับตัวเองในอนาคตที่ยังไม่เกิดขึ้น ลองเปลี่ยนเป็นใส่ใจกับปัจจุบันที่คุณกำลังดื่มด่ำอยู่ในตอนนี้ จะดีกว่าหรือไม่ ผมอาจจะให้คำตอบไม่ได้ว่าแบบไหนทำให้เรามีความสุขมากกว่า ตัวคุณผู้ฟังครับ ต้องเป็นคนไปลองลงมือทำเอง คุณอาจจะมีภาพของอนาคตที่ชัดเจน แต่คุณอาจจะยังไม่เคยดื่มด่ำกับปัจจุบันที่คุณกำลังฟัง podcast อยู่ตอนนี้ อาจจะเป็นกาแฟที่อยู่ในมือคุณตอนนี้ หนังสือที่คุณกำลังถืออยู่ หากคุณได้ดื่มด่ำกับสิ่งเหล่านั้นอย่างเต็มที่ คุณอาจจะมีความสุขตั้งแต่ตอนนี้เลยหรือเปล่า สิ่งที่ผมพูดมันมันอาจจะเป็นความคิดที่อาจจะยังไม่ได้เหมาะสมกับทุกๆคน แต่ถ้าแนวคิดที่ทำให้คุณได้จดจ่ออยู่กับปัจจุบันทำให้คุณมีความสุขตั้งแต่ตอนนี้ ผมว่ามันคุ้มค่าที่จะได้ลองทำครับ ผมว่านี่จะเป็นความแตกต่างที่สำคัญ ผมไม่ได้บอกว่าคุณไม่ควรคิดถึงอนาคต แต่ความคิดของคุณเกี่ยวกับอนาคต ควรยึดโยงกับพื้นฐานที่คุณมีอยู่ในตอนนี้ คุณอาจจะตั้งเป้าว่าจะเป็นมหาเศรษฐีเจ้าของเรือยอชต์ก่อนอายุ ห้าสิบ หรือ หกสิบ ปี แต่ถ้ามันไม่เป็นไปตามแผน คุณจะไม่มีความสุขในชีวิตเลยหรือเปล่า ผมว่านั่นก็เป็นการวางแผนที่อันตรายกับจิตใจของตัวเองมากเกินไป แต่ถ้าคุณวางแผนว่าคุณอยากจะเป็นมหาเศรษฐี แต่ถ้าคุณไม่ได้ร่ำรวยถึงจุดนั้น คุณก็ยังโอเคกับตัวคุณ คุณก็ยังยอมรับว่าคุณยังสามารถพัฒนาต่อไปได้ ผมว่า mindset แบบนี้จะทำให้คุณมีความสุขกับชีวิตโดยรวมมากกว่า เรามาถึงบทเรียนข้อสุดท้ายของความล้มเหลวของหนังสือเล่มนี้ครับ บทเรียนที่ เจ็ด การเปิดเผยจุดอ่อนช่วยสร้างความแข็งแกร่งของคุณ คุณอลิซาเบธครับเขาบอกไว้ว่าเมื่อคุณเจอกับความล้มเหลวและคุณสามารถยอมรับความล้มเหลวนั้นได้ คุณจะมีอารมณ์ที่แข็งแกร่งมากขึ้น คุณจะมีความแข็งแกร่งทางร่างกายไปด้วย มันเป็นกล้ามเนื้อที่ยิ่งใช้ก็ยิ่งเพิ่มขึ้น การตัดสินใจที่จะเผชิญหน้ากับความล้มเหลว จะทำให้คุณเรียนรู้อย่างตรงไปตรงมา และนี่คือกุญแจสำคัญสู่ตัวตนที่แท้จริงของคุณ หากพูดถึงความล้มเหลวแน่นอน เราอาจจะมีความกลัว เราไม่กล้าที่จะบอกความล้มเหลว หรือให้ใครมาเห็นความล้มเหลวของเราด้วยซ้ำ หากเรารู้สึกละอายใจกับสิ่งที่ผิดพลาด หรือมองตัวเองในเชิงลบจากความผิดพลาดที่เคยได้ทำลงไป ทางแก้เดียวครับก็คือ คุณต้องเปิดกว้าง คุณจะรู้ว่ามีอีกหลายคนที่กำลังรู้สึกแบบเดียวกับคุณในตอนนั้น ยิ่งคุณซื่อสัตย์กับตัวเองมากเท่าไหร่ ยิ่งคุณเปิดเผยความล้มเหลวที่แท้จริงมากเท่าไหร่ คุณจะรู้สึกว่าคุณกลัวมันน้อยลง คุณจะเริ่มไม่กลัวครับ คุณจะรู้ว่าคุณไม่ได้โดดเดี่ยว ยังมีอีกหลายคนจะต้องเผชิญชะตากรรมแบบเดียวอยู่กับคุณ สุดท้ายนี้ครับ ยิ่งคุณเปิดเผยความล้มเหลวให้คนอื่นได้เห็น มันคือชีวิตที่ปราศจากการโกหก คุณไม่ต้องคอยจำว่าคุณโกหกอะไรเกี่ยวกับตัวเองเอาไว้ เพราะกลัวว่าจะถูกจับได้หรือเปล่า และคุณไม่ต้องรู้สึกว่าคุณต้องเท่กว่าคนอื่น คุณไม่ต้องทันสมัยกว่าคนอื่น คุณไม่จำเป็นต้องประสบความสำเร็จทางอาชีพมากกว่าสิ่งที่ตัวเองเป็น นี่คือชีวิตที่คุณซื่อสัตย์กับสิ่งที่เป็น คุณได้รับความเคารพและความรักในความไม่สมบูรณ์แบบ ผมว่านี่เป็นหนึ่งในปรัชญาที่ผมค่อนข้างชอบมาจากหนังสือวบิสบีครับ คือการยอมรับในความไม่สมบูรณ์แบบ ซึ่งหล่อหลอมให้เราเป็นมนุษย์ และช่วยให้เราได้เชื่อมโยงกับผู้อื่น ลองคิดดูว่าถ้าเราอยากจะมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบกันทุกคน เราต่างสมบูรณ์แบบ เราก็จะไม่มีทางสมบูรณ์แบบอยู่ดี เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้พวกเราสมบูรณ์แบบก็คือ ความแตกต่าง ความไม่สมบูรณ์แบบนี่แหละครับ ทำให้มนุษย์แต่ละคนมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง ดังนั้นครับจริงๆแล้วการแสดงออกถึงความเปราะบางของคนคนหนึ่งคือการแสดงความแข็งแกร่งในที่สุดการกล้าพอที่จะแบ่งปันบาดแผลของคุณเป็นการแสดงความเห็นอกเห็นใจที่ทำให้คนอื่นรู้สึกโดดเดี่ยวน้อยลงความล้มเหลวจะไม่ถูกแยกออกไปแต่จะเชื่อมต่อกับคุณแทนและที่สำคัญนี่คือสิ่งที่สวยงามครับ สุดท้ายนี้เจสซี่เบอร์ตันเขาได้กล่าวไว้ว่าการมีศรัทธาในตัวเองเป็นการกระทำที่แหวกแนวอย่างมหาศาลและมันเท่มากครับ นี่ก็เป็นบทสรุปหัวข้อหลักๆจากหนังสือ FAILOSOPHY ของคุณอลิซาเบธเดย์ที่ผมได้อ่านมาแล้วก็มาเรียบเรียงผ่าน podcast นี้ผมรู้สึกว่าหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่ให้ความหวังเราได้ค่อนข้างดี เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงความล้มเหลวได้แต่เราเลือกได้ว่าเราจะมีมุมมองเราจะแบ่งปันความล้มเหลวอย่างนั้นเราจะเข้าใจถึงบทเรียนที่ความล้มเหลวเหล่านั้นมอบให้เราได้อย่างไร ผมว่านี่เป็นอีกปรัชญาหนึ่งที่โรงเรียนไม่เคยสอนให้เราได้รู้เรามักจะเห็นว่าเราจะต้องประสบความสำเร็จให้เร็วเราจะต้องเก่งกว่าคนอื่นเราจะต้องทำในสิ่งที่สังคมได้ตั้งมาตรฐานไว้ถ้าเราไม่ได้ผ่านเส้นนี้ เราอาจจะถูกตีตาว่าเป็นคนล้มเหลวแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่า ชีวิตนี้มันไม่พอเรารู้สึกว่าชีวิตนี้เรา ไม่มีความสุข และผมเชื่อว่าในยุคนี้มีหลายคนที่กำลังตกอยู่ในวังวนของความรู้สึกนี้ผมเลยขอส่งต่อหนังสือเล่มนี้เป็นกำลังใจให้คุณผู้ฟังทุกคนครับเพราะสุดท้ายแล้วเราทุกคนล้วนไม่มีใครสมบูรณ์แบบเลยแม้แต่คนเดียวและนี่ก็เป็นบทสรุปของหนังสือเล่มนี้ที่สวยงามครับและถ้าคุณผู้ฟังชอบ podcast ใน episode นี้ครับคุณผู้ฟังสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามการเรียนรู้ใหม่ๆจาก The Library Podcast ได้ครับหากอยากเรียนรู้จากหนังสือเล่มนี้ให้ลึกซึ้งกว่านี้คุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือได้จาก The Library Shop นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างวันนี้เสียงอาจจะไม่ค่อยดีหน่อยนะครับพอดีเพิ่งหายหวัดมา และในวันนี้ครับได้เวลาสมควรแล้วทีมงาน The Library และผมขอลาไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของคุณครับสวัสดีครับ